แนะนำแท็บเล็ตสำหรับสายดูหนัง
Teclast P ห้าสิบ มากับตัวเครื่องสีฟ้าน้ำทะเล สะท้อนแสงแล้วสวยมาก
จอใหญ่สิบเอ็ดนิ้ว
ๆ
รองรับการตัดแสงสีฟ้าจาก ยู วี Rayland ช่วยให้มั่นใจได้ว่าสายตาจะลาน้อยที่สุดสำหรับการรับชมเป็นเวลานาน
มาพร้อมกับลำโพงสเตอริโอคู่ด้านล่าง ให้เสียงที่สมจริง ดูหนัง ดูซีรีส์ได้ฟินมากขึ้น
ใส่ซิมได้ สอง ซิม และรองรับ เอส ดี card หนึ่งเทราไบต์
มาพร้อมรูหูฟัง สามจุดห้า ใครที่มีหูฟังอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาตัวแปลงให้ยุ่งยาก
และให้ refresh rate หน้าจอสูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ ทัชสกรีนไหลลื่นไม่มีสะดุด
รองรับ Netflix แอล วัน ดูได้ความละเอียดสูงสุด Full HD กันไปเลย ว้าว
แล้วในเมื่อเรามีมือถือแล้ว ทำไมต้องมีแท็บเล็ตไว้ดูหนังอีกล่ะ
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพับจอมาตอบแชท หรือเราสามารถที่จะไถฟีด Facebook ทำนู่นนี่นั่นในระหว่างที่เรากำลังดูหนังหรือซีรีส์ได้นั่นเอง
นอกจากนี้ยังใช้เล่นเกม ทำงาน หรืออื่น ๆ ได้อีกมากมายเลย ในราคาแค่เพียง สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซื้อช่วงโปร เหลือแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
คุ้มมาก